อ้าวเจ็บเลยหนึ่งไล่นี่เสียงดังขนาดนี้เคยย่อมที่ไหน นี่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  หยอกกันแล้วหยอกกันแล้วเอา เอาเอาพูนค่าขนาด <laughs> นี่กันมาป่วนแต่เสาแท้ ฮะ มาป่วนแต่เสาแท้เดี๋ยวนี้ฮะ พูน เอ้ย แก่งตัวตึงพูนพูนบักได้น้อยยังอยู่ข้างนอกอยู่เขาว่าท่านเปิดประตูให้เขาติละเนาะ วาย ไอ้อ้ายนี่มันคือเขาอยู่ข้างในได้พุ่นพุ่นมุดเขามาหยังอะมุดเขามาหยังไงฮะ ฮะ อ้าวพุ่น โอ้ย ขากอยู่ขากอยู่พุ่นแก่งม่วนนี่ แก่งตัวตึงนี่ปะโตพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเศร้ามากก็สิประมาณนี้ละพี่น้องพุ่นพุ่น อ๋อบักน้อยๆขาวๆอยู่ข้างนอกตัวเดียวเขาบ่ได้พุ่นพุ่น มาเล่นกันเบียดประตูคู่มือบ่ได้ได้สู อืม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 เอ้าเอ้ายังละเตะฮะ ยัง ที่มันหยอกกันโอ้พุ่นพุ่นพุ่น พี่น้องเบิ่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 ง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว พุ่นพุ่น โอ้ย คักอยู่คักอยู่พุ่น เอ้ย โอ้ยพุ่นพุ่นแกล้งเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่ยังพากันมาสร้างคอนเทนต์ให้ เอ้ยพุ่นพุ่น พอรถกับข้าวมาก็แล่นเด้นี่แล่นครับอยากกินปาท่องโก๋เพิ่นว่า โอ้ย น่ะนั่นบักน้อยๆเคลียร์เคลียร์เคลียร์เปิดให้เขาแหน่นะเปิดให้เขาแหน่นะ เปิดให้บักหลาเขาแหน่นะบักหลาสิไปเล่นนำอ้าย โอ๊ยโอ๊ย ฟ้าวๆแหน่นะเปิดประตูเปิดประตูบักหลาสิเข้าไปเล่นนำอ้าย โอ้ยพุ่นพุ่นเอ้าละเตะบักหลาเฮ็ดหยังไงพุ่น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 โอ้ยเอาเอา <laughs> ดิ้นกันแล้ววะนี่ <laughs> เอาเอาละเตะเอา โอ้ยแต่ละตัวพี่น้อง <laughs> โอ้ยพุ่นพุ่นโอ้ย บักน้อยๆเขาบ่ทันให้เข้าพุ่นละเตะเฮ็ดหยังบักหลาเอ้า พวกนี่เอาดุกดิกลาขี้คร้านหยอกปานนั้นติ ฮะบักหลาขี้คร้านหยอกปานนั้นตินอนหยอกปาดพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยนอนเล่นกันตอนนี้โอ้ยคร้านปานนั้นติ โอ้ย พุ่นพุ่น เบิดแล้วเบิดแห้งแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วโอ้ย เอาเมื่อยแล้วเอ้า ตัวนี้เอาอีกแล้วสักกระแดกกระแดกกระแดกอีกแล้วโอ้ยคักเอา พอเปิดประตูให้ก็มาป้วนอ้ายเลยเอาเอาโวยวายทีหนึ่งเอาเอา <laughs> เบิ่งมันเบิ่งมันบักน้อยๆขาวๆนี่ดื้อครับพี่น้องพุ่นพุ่นมึนคักพอเปิดประตูเข้าให้ได้พุ่นพุ่น เล่นกับพี่ดุกดิกพุ่นพุ่นโคลาแนมแนมแนม มาโลดมาโลดบักลาต่อให้อ้ายสองตัวเลยต่อให้อ้ายสองเลยบักลาบ่ย่านดอกมาเลยมาสองเลยนี่นี่นี่แน่จริงมาแน่เอาเอาเอา โอ้ยเมื่อยติลูกพู้นพู้นสู้เขาได้บ่นั่นพู้นนอนซักกะเดวกะเดว <laughs> นี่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 นอนเล่นบักหลานอนสู้ก็ได้บักหลานอนสู้ก็ได้ซ้ำพี่ดุกดิกกับพี่โคลาบักหลาบ่ย้านดอกเฮ้ยบักหลาบ่ย้านนอนสู้ก็ชนะพู้นพู้นพู้นโอ้ยบ่ได้ย้านจักเม็ดนี่นี่นี่โอ้ยพู้นเปลี่ยนแล้วพี่น้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนคู่เล่นแล้วพี่น้องเปลี่ยนแล้วอ้าวดุกดิกถูกรุมตอนนี้ดุกดิกถูกรุมเป็นพี่ลาเต้กับโคลารุมพี่ดิกดุกดิกเอาเอาเอาดุกดิกมาแน่มาอีกโลดมาโลดบ่เคยย้านบ่เคยย้านซ้ำพี่ลาเต้นี่บ่ย้านเข้ามาโลดนี่โคลาโคลาบ่โคลาซอยบ่ซอยบ่มาโลดโคลาก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาโลดเข้ามาโลดเข้ามาโลดพี่ลาเต้นั่นมาโลดพี่ลาเต้บ่จะเอาบ่พี่ลาเต้มาโลดมาโลดมาโลดพี่ลาเต้มาแน่มาแน่เข้ามาเข้ามาเข้ามาสองโลดมานี่พี่น้องเช้ามากก็สิประมาณนี้แหล้วพี่น้องพูนพูนพูนโอ้ยคักขนาดแก๊งตัวตึงพี่น้อง <laughs> ความป่วนพูน <laughs> เฮ้ยพี่น้องคักอยู่พูนพูนแก๊งตัวตึงนี่พูนหาแต่เรื่องพี่น้องหาแต่เรื่อง <laughs> นี่นี่ดุกดิกบ่เคยย้านมาโลดมาโลดต่อให้สองมาโลดมาโลดมามาเข้ามาเข้ามาดุกดิกเคยย้านที่ไหนมาโลดมาโลดเฮ้ยซ้ำนี่หนึ่งไอ้ดุกดิกมาเบิ่งน้อยๆขาวๆแล่นหนีแล้วพี่น้องโอ้ยอ้ายหยอกกันเพิ่นแล่นหนีเพิ่นย้าน <laughs> สู้เอาเอาเอาโอ้ยนี่บ่เคยย้านซ้ำพี่ลาเต้นี่ดุกดิกบ่เคยย้านเข้ามาโลดเข้ามาโลดเข้ามาโลดเข้ามาเข้ามาเข้ามาแน่เข้ามาแม่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักยกก่อนพักยกก่อนโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งห้วยให้ดุกดิกเซาเมื่อยก่อนห้วยโอ้ยกินน้ำก่อนโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวเมื่อยแฮง